ชักภาพมาหน่อยชักภาพหมู โดนยังเหรอ
จะทำอะไรคุณเห็นว่าโกรธคะ
อะไรนะจะเงาไม้บังหลุมวะ
แม่ง ถนนหรือดาวอังคารนี่สัตว์
ใส่หมูหรือจะใส่เดี่ยว
ไม่ต้องถอดหมวกเมิกไม่ต้องถอดหรอกเขารู้
ก็รู้อยู่มาเร็วขนาดนี้
มุมอะมุมใครมุมมันเอาไป
โอ้
มาดิมามา อะไรอ่ะหันข้างนี้หน่อยข้างนี้หน่อย
หนึ่งสองสาม
ถ่ายยังไงก็ได้ให้คุยยาวได้ไหม
รถแม่งก็อยู่
กำลังมัน
ใครว่าสะท้อนแสง
ไม่หว่าว่าแล้วทำไมมันเทเท
เฮ้ยเนี่ยผมยังเข้าเกียร์ไว้เลย มีดนตรีด้วยตรงนั้น
ตัวดีมากเลย โอ้ยตัวดีมากเลย
เนี่ยเนี่ยโดนของจริง
จ้าขอบคุณจ้าป้าฝากไว้ก่อนเด้อ
เนี่ย
แปดสิบบาทเอง
เออ ไม่ต้องทอด
อร่อยปะจ๊ะ เอ้า พี่ถามจริงๆว่า
ใจละ
อะไรวะ อะไรวะ
หมูอ่ะ
ข้าวคั่วพริกป่น
ข้าวคั่วพริกป่น
อืม อันนี้อีกสามสิบ
อืมอ่ะ ตอนยี่จับ อ่ะ
นี่คือไอ้ที่เงินนะ
ใช่เหรอ มีป่ะ
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวกูเคลียร์
อร่อยโคตรอร่อยอ่ะ
อร่อย เอาสามห่อนี่แหละอันนี้เดี๋ยว
อร่อยเหรอ
ซีซีฟู้ดโอ้ยทำไมอะครับ
ผมจ่ายเอง ลวกแล้วกินอย่างเดียว
โอ้โหเด็ดเลย เออ
เดี๋ยว
หายากนะเว้ยไม่ได้
ผมหายผมผมไม่ใช่
อ๋อ เขาบอกร้านนี้แหละ
แสดงว่าแซ่บร้ายวันนี้
โอ้โหแสดงว่าของของเด็ดอ่ะ
อืม
เอาเจ้าของไม่อยู่รออะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูดูไทยใบมะกรูด
ทำอะไรบ้างเนี่ย
ต้มไก่กับ
นี่เปล่า
เออเดี๋ยวไปซื้อข้าวโลตัส เอ้าตัวเอ้ยไอ้แซกตัวหาแซก
เฮ้ ย
แต่เราไม่เป็นไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครทำเป็ด
จำว่าพริกแกงอ่ะพริกแกง
เอาพริกแกงที่เขาใช้ไอ้ไก่ใต้น้ำเขาใช้ยังไง
โอ้นี่ไก่งวงวะเนี่ย
คือถูกแค่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ทำไมมันใหญ่
แป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่เรา
อร่อย
โอ้
เอานี่แหละเอานี่แหละ
อ่าจ้าจ้าจ้า
อ่าอ่า
เอานี่แหละเอานี่แหละ
จ้านี่แหละ
ตัวเบลเริ่มเลย
พี่สับให้ด้วย
สามโลครึ่ง สามโล
สามโลครึ่งร้อย
โอเคครับผมแล้วไข่สามห้า
สามห้า สองห้าห้าทำงานเยอะแล้วแกงงไปหมด
โอ้ยก็เยอะนะ
เดี๋ยว
กะเพราเนี่ยไว้กินแบบว่าใครอยากกินข้าวก็กิน
แบ่งย่างก็ได้นะไก่ย่างนะ เออมีน้ำจิ้มมั้ยวะ
ร้อยหนึ่งนะคะ
กูอีก
ต้องแวะร้านซื้อเลยไอ้ต้องดื่มอ่ะ
อืม
ก็จะทิ้งน้ำหนักอ่ะในทิ้งน้ำหนักอ่ะแม่มึง
อะไรวะ เสร็จปุ๊บ
จ่ายไว้สามร้อยบาท แต่ เกิดรถเร็ว
แต่ไม่มี
เออ
มีอันนี้แดก
ลองคล่อมตอนแฮนด์เดิมอ่ะ
เออ
อันนั้นอ่ะโอ้โหขับโคตรสบายอ่ะ
จะมาใหม่
เหมือน touring อ่ะ
รออะไรเนี่ยคำอยู่นะกุญแจหาย แล้วมีดอกมี
แล้วเธอเก็บผ้าได้อยู่อ่ะ คอนี่เกินทองแดงไปแล้วเพราะผมอะ โซดาถาดปะ
โซดาถาดหนึ่ง
ถ้า
สีไปเลย
พอ
สามอะไอเปาว่าโซดา
แกงเหนียวว่าเสียตั้ม เสียตั้มโซดาไอเปาโซดา
เออ
ก็ตาม
น้ำเปล่า กี่แพ็คอะน้ำเปล่าว่าแบบนี้
น้ำเปล่ามีแล้วไงแต่เหยินเขาขอลีโอสองขวด
อืมก็ไปเลือกเอา ช้างหกแสงสี่
เออสองบาท
เอาค่ะพ่อไอ้เหี้ย
แสงสี่กลม
ลีโอสองสอง
สองขวด
สอง
ขวดสิบ
สาวๆสองคนมันจะไหวอะ
ที่เป็นลัง
ทั้งยี่สี่
มันมาเป็นลังแต่เขาขายแยกขวดอ่ะมีกาแฟป่ะที่นี่
เดี๋ยวกำนงกำนันก็มา
มีค่ะ
กาแฟซอง
กาแฟซอง นี่
นี่แบบแบ่งนี้ งานหยาบเลย
แสงกลม
แสงกลมแสงกลมสี่สี่ฮะ
ยี่สิบ นี่ยี่สิบ
เรามาใส่ข้างนี้
แจกแป๊บได้เยอะวันนี้
ตะคริว
อ๋อ
นี่รีวิวครับ นี่ยังไงครับ อันนี้หรือกุญแจหรือที่โอ้โห ใส่ของได้เยอะ เป็นอาทิตย์เลยเฮียซื้อกัน แซ่บอีหลี อ่ะ
เราเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้รีบกลับนี่เราตอนเช้า
โซดาเอาโซดา
ได้บ่ายสองบ่ายสามก็ได้
ไป แล้วสองกิโล
แล้วมึงจะไปไหวเหรอไอ้บอยไอ้บอย เอาเลยสัตว์
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะเขาต้มให้เฉยๆ อาจารย์บอย ปรุงหน่อยนะ
ได้ได้ได้
ปรุงให้มันเป็นต้มแซ่บ
ได้เสมอ วิถีอันนี้คือวิถี biker นะครับ ไอ้เหี้ยเอารถใหญ่มาก็จบแล้วไอ้สัตว์
ผมบอกแล้วว่า
ไปได้ปะ
ได้ได้
ตอนแรกอะผมบอกว่า
เอารถกระบะพอไหม
ผมว่าจะเอารถกระบะ ไป
ไหวปะได้ปะ เอาอีกปะเอาอีกปะ
ล่วง
เอาอีกเอาอีก
ลาดอีกไม่พอเดี๋ยว
ทางไม่สวย
โอ้ยสัตว์ก้มสวย <laughs> ก้มสวยก้มสวยซอยแม่งเลย
เห็นตูดไม่ได้เลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
เหี้ย
<laughs> ซอยก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์ ชีวิต biker
เดี๋ยวให้ส่งให้อ่ะ
เจ๋งเลย
ซิงหน่อยครับพี่ใส่ซิงหน่อย
เฮ้ยเลยไหมเนี่ย
ไม่เลย
ไอโอ๊ตมันจำแม่นเลยขับนู่นเลย
เออรีวิวไล่ ช้าๆเนี่ยตรงป้ายเออช้าๆค่อยๆเข้า ได้ป่ะแป๊บนึง ไป ล้อปิดเลย โอ้โห กูต้องเกาะหน้าอกแล้วแหละ
อ๋อไอ้บ้านหลังนี้เหรอที่โกบอยมานอนอ่ะ
เออ นี่ลงมานอนคนเดียว
บ้าไม่กลัวผีเหรอ
ไม่กลัวผีเผลอเลย
เฮ้ยเข้าทางนี้ได้ปะ
ได้หมด ไปอ้อมไปรีวิวบ้านติด
โอ้โหบรรยากาศโคตรดีอ่ะ ดูวิวดิวิวโคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวพามาไปตัดเอง
เหี้ยบ้านอย่างสวยดูมีข้างล่างด้วยนะ มี ไวไฟ โอ้โห ออกทางนี้ปะหรือขึ้นไปอีก ไอ้ตัวนี้หมุนได้ปะเนี่ย
ฮะ
โอเคครับวันนี้เราก็จะเดินทางไปกันที่บ้านเขื่อนเขาเนี่ยเนื่องจาก ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบเกือบ หกโมงละห้าโมงสี่สี่ ก็จะมีเพื่อนเราไปก่อนเมื่อมีแก๊งในคนในแก๊งเราไปก่อนเจ็ดคัน ตอนนี้ผมก็รออีกสองคันเพราะว่าผมตามไปตอนเย็นว่าเพิ่งเลิกงานกลับมาด้วย
แม่งเด็ดว่ะ ทางเข้ามาก็เด็ดแล้ว ฮะ